ค่ะพูดถึงทองคำแล้วมาดูกลยุทธ์การลงทุนทองคำประจำสัปดาห์กันหน่อยนะคะพูดคุยกับทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะคุณณัฐธีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธนวรรณคุณปิยรักษ์
ค่ะกรอบการเคลื่อนไหวราคาทองคำรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็คาดว่าจะมีกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,754 เหรียญถึง 1,803 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ให้ดูนะคะว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีการปรับฐานนะคะหลังจากวันศุกร์นะคะราคาทองคำก็มีการปิด ปรับฐานลงไปปิดที่ 1,776.40 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะและวันนี้นะคะก็ดูแนวรับนะคะที่ระดับ 1,768 เหรียญและ 1,754 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านนะคะก็ให้ดูแนวต้านที่สำคัญตรงนี้นะคะ 1,788 เหรียญ 1,794 เหรียญและ 1,803 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะคาดว่าที่ระดับ
ค่ะ
1,800 เหรียญนะคะก็จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมามากนะคะถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญเลยนะคะที่นักลงทุนรออยู่นะคะส่วนถ้าเกิดราคาทองคำมีการปรับขึ้นไปตามแนวต้านต่างๆก็แนะนำนักลงทุนอาจจะทยอยขายทำกำไรออกมานะคะส่วนถ้านักลงทุนที่ไม่มี
ครับ
position นะคะก็รอเข้ามาเปิด position long นะคะแล้วก็มาซื้อสะสมตามแนวรับที่บอกไว้นะคะจะสังเกตเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะหลังจากที่ราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นไปแรงหลังจากที่ทางยุโรปนะคะอนุมัติเงินช่วยเหลือออกมานะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังจะต้องติดตามการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันพฤหัสบดีนี้นะคะว่า
ครับ ครับ
ก็คงจะตลาดก็รับข่าวไปแล้วก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากการอนุมัติของรัฐมนตรีคลังในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะสาเหตุที่ทองคำย่อตัวปลายสัปดาห์นี้เกิดจากอะไรอะคะ
ค่ะ ก็มีแรงเทขายทำกำไรนะคะก็คือภาพทางเทคนิคต้องบอกว่า ส่งสัญญาณการปรับฐานตั้งแต่วันพฤหัสบดีเนื่องจากทางเทคนิคอาจจะไม่ได้มีการเครื่องมือไม่ได้ทำจุดไฮใหม่แต่ว่า
ครับ
ราคาทองคำทำไฮนะคะตรงนี้ก็เลยมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะแต่ว่าก็ย่อตัวแค่เล็กน้อยนะคะก็ต้องดูว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นมามากก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำนะคะอย่างที่บอกว่าก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปนะคะก็ต้องติดตามดูต่อไปแล้วก็อย่างการประชุม G20 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มุมมองของคลาสสิโกยังมองว่าช่วงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมคะสำหรับทองคำ
ค่ะก็คาดว่า ราคาทองคำก็อาจจะขึ้นไป test แนวต้านที่ระดับ 1,800 เหรียญนะคะ หลังจากที่ปรับขึ้นมาแรง แล้วก็ต้องสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปตามค่าเงินยูโรนะคะ
ค่ะ
ก็เคลื่อนไหวตรงกันข้ามกับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ให้ดีนะคะ ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น ก็มีความกังวลในด้านเงินเฟ้อด้วย ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับ อย่างนี้จะส่งผลกระทบต่อทองในประเทศยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับทองคำในประเทศนะคะ ก็เนื่องจากค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมามากอย่างสัปดาห์ที่แล้ว แข็งค่าขึ้นมาร่วมประมาณ 40 สตางค์เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมากนัก แล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นไปไฮได้เท่าราคาทองคำในต่างประเทศนะคะ อย่างสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำในประเทศก็แนวรับก็จะอยู่ที่ระดับ 25,600 นะคะ แล้วก็แนวต้านนะคะ ก็อยู่ที่ระดับ 26,000 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณณัฐธี จุฑาวรากุล CEO จาก Classic Gold Futures นะคะ มาดูแนวรับแนวต้านสำคัญกันสักหน่อยนะคะ เอาสั้นๆกันก่อนวันนี้ แนวรับอยู่ที่ 1,768 ถึง 1,754 นะคะ ต้านก็จะอยู่ที่
ครับ
1,788 ถึง 1,794 นะคะสำหรับกรอบใหญ่เข้ามาหน่อยนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 1,803 นะคะ มีโอกาสไปทดสอบที่ 1,800 ด้วย ใครรอรับแล้วก็รอเปิดสถานะรองอยู่นะคะ ให้มาดูที่ 1,754 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะ
ครับส่วนทองในประเทศนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ 25,600 บาทนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ
ค่ะมาดูน้ำมัน